เรียบร้อย บอกว่าจะเอาเงินไปให้นักพากย์ได้ยังไงพร้อมแล้ว เปิดไปพายกระจุยกระจายกันมาปั่นยีปั่นยีขึ้นมาห้าสิบใบท่านผู้ชมที่เคารพรักช่วยปรบมือหน่อยล่องน้ำแดงสิงห์ร้ายสิงห์ร้ายจากอำเภอวารินชำราบทุ่งคำน้ำแซ่บบันทังหม้อส่งเข้าประกวดเจอใครไม่เจอเจอกับพี่น้องบ้านกอกตำบลหนองแก้วอำเภอกันทรมบ้านพี่นี่เองพรหลวงปูจันทร์จัดฝีพายขยับขยับขึ้นมากอกคอกอกคอจะหนีไปไหนเพชรพระนางจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาละเว้ยดูดีครับท่านผู้ชมเร็วทันใจไวทันตาไม่เสียเวลากับการรอคอยว่าโอ้โหนี่ใส่กันมาแบบคู่กี้สูสีหัวถึงหัวท้ายเจ็บท้ายท้ายต่อไปใครจะไปใครจะอยู่ดูดีๆครับท่านผู้ชมคนต่างพายต่างคนต่างหนีต่างคนต่าง ยิงหัวเอาละเว้ยเอาละวะว่าแล้วว่าแล้วลงน้ำแดงลงน้ำแดงลงพายแล้วจะแสงมาลงน้ำน้ำเงินว่ายังไงจะยอมหรือไม่เอาละเว้ยยังไม่ยอมยังไม่ยอมอย่างนี้ต้องใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
เอาละครับไม่มีใครบดใครดีใครไปครับเรือเที่ยวนี้ใครมีแฟนดีให้ดีให้บดใครมีความสดให้บดให้ดีว่าแล้วก็ลงผายเบ็ดเข็มใบช่วงยาวสาวหนีบนพิธีจากกระชากแรงแสงมาเรือคู่นี้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีพระเถรเด่นถีดูแล้วไม่ได้เสียอาบัติซัดกันมาแบบซัดกันมาแบบหมุนทีเดียวพญาเพชรพระจันทราชผิดตัวนี้มาแล้วเริ่มหนีมาว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงพอหลวงปู่จันทร์เริ่มไม่เริ่มแล้วยอมศิโรราบกันแล้วตอนนี้ยังไงเพชรพระจันทราชลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาหนีออกไปเก่งใจเจ้าภาพเลยทีเดียวมาแล้วมาแล้วแล้วก็พอหลวงปู่จันทร์ที่ว่าแม่สงสัยจะเครื่องชำรุดปล่อยให้เรือไหลแบบสบายๆและสุดท้ายก็
เอาละครับ
พรวดเข้าเส้นชัย บ่แมนโซตกเตียน ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือ นะครับรอบกล้วยสายเที่ยวที่สองระหว่างเรือพญาเพชรพัชรนาคราชร่องน้ำสีแดงพบกับเรือพรพ่อปู่จันทร์ร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง พญาเพชรพัชรนาคราชเป็นฝ่ายชนะกับเที่ยวนี้